สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเนาะ ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูการปลูกอ้อยนะฮะเนาะ นวัตกรรมใหม่นะครับ ในการปลูกแรกๆ เนาะ เริ่มต้นนะฮะ ก็จะใช้คนนะครับ แรงงานคน วันนี้นะครับ เทคโนโลยีมาใหม่นะครับ รถนะฮะ FC ไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้วนะฮะ นี่นะฮะ FC ก็จะขนย้ายอ้อยนะครับ เข้ามาเสียบไว้ตรงรถนะฮะ นี่นะครับ ก็จะเสียบไปเรื่อยๆ แบก เสียบ นี่นะครับ มัดหนึ่งก็ประมาณ 20 ลำนะฮะ ประมาณ 15 ลำ แล้วแต่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะ FC ก็ใช้เนาะ ขับรถไถนะฮะ FC คนละด้านนะฮะ ก็จะเสียบอ้อยนะครับ นี่ครับ ก็จะหลบให้เขานะฮะ FC เรามาดูด้านนี้ก่อนว่าเป็นอย่างไร เขามีวิธีการอย่างไรนะฮะ ก็นั่งเสียบ ยืนเสียบนะครับ เขาหย่อนนะ เขาใช้หย่อนเอานะครับ ในการเสียบนะฮะ สบายเลยนะฮะ ก็ต้องถอยกลับ ก็ใช้รถนะ ก็หย่อน หย่อน หย่อน หย่อนลง หย่อนลง ก็ถอยหลังกลับ ใช้สองรถนะครับ อ๋อ นะครับ ตรงล้อหมุนมันก็จะหมุนนะครับ มันก็จะทำให้หย่อนนะครับ สังเกตดีๆ นะ FC ก็จะกลับนะครับ ไถไปด้วยนะครับ แล้วก็นั่นไปด้วยนะฮะ FC หย่อนอ้อยลงนะฮะ ไปด้วย ครับ นี่นะครับ ทรงสังเกตมาครับ ไถไปด้วย หย่อนไปด้วยนะฮะ FC สบายเลยนะครับ FC นะครับ มันจะกลบนะ หย่อนอ้อยลงไป อ้อยมันก็จะนอนราบ แล้วก็สองนั่นก็ไถกลบนะครับ FC ง่ายแป๊บเดียวเนาะ ความคิดของคนนี่ล้ำหน้านะฮะ FC เรามาดูด้านนี้กันอีกนะฮะ นี่นะครับ ต่อนะครับ ยกนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปแล้วก็เอามีดเกี่ยวออกนะฮะ FC นั่นนะครับ นะฮะ ก็จะง่ายๆ เนาะ
ฝั่งนั้นเด้ ข้างหน้าเด้ ฝั่งนั้นพอดีบ่ กองข้างหน้า กองข้างนั้นได้ ฝั่งนั้นพอดี
นี่นะฮะ แตกนะ พอแล้วนะฮะ ยัดเข้าไปนะ พอแล้วนะ ก็จะเริ่มนะครับ FC เปิดถังดูนะ ขึ้นแล้วนะฮะ เริ่มปฏิบัติการนะครับผม ปลูกอ้อยนะฮะ สองคนนะ นั่งแบบนี้นะฮะ รถไถออก จักไร่นี่ ฮะ จักไร่ 10 ไร่นะฮะ 10 ไร่เอาจนเสร็จนะฮะ FC พักช่วงพักเที่ยงนะ อย่างนี้เลยนะครับ ไปแล้วนะฮะ ลุยต่อนะฮะ FC อาจจะสังเกตออกนะฮะว่าต้องทำอย่างไรนะ FC มาแล้วนะครับ ก็จะถอยหลังกลับนะครับ เวลาที่จะเดินตรงไปแบบนี้ใช่ไหมนะ FC อันนี้หมดแล้วฮะ ก็ต้องเอาอ้อยขึ้นนะครับ FC ถอย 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 นี่นะครับ 10 ไร่เนาะ นะฮะ นี่เราต้อง ตรงนี้แหละนะครับ รถไถนี่คือขนลำอ้อยนะฮะ อันนี้เติมปุ๋ยนะครับ ไอ้ถังสีส้มๆ เนี่ยคือปุ๋ยนะฮะ เวลาจะใส่ปุ๋ยอะไรก็ใส่ตรงถังสีส้มๆ นะครับ จะได้แบบ โอ้ ครบครันเลยนะครับ FC อ้อยไปด้วย คนเขาเรียกว่า นี่นะฮะ FC เทปุ๋ยลงในอ้อย เทปุ๋ยลงในถังนะครับ ที่จะเตรียมไว้นะครับ ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยอะไรนะฮะ เวลาที่รถไถไปใช่ไหมนะครับ FC เราก็จะสอดอ้อยลงไปข้าง ไอ้ตรงรูนะฮะ FC ตรงรูที่สองรูนะฮะ FC เนาะ แล้วก็ปุ๋ยมันก็จะระบายนะครับ หยอดไปด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้ผานข้างล่างนะ FC นะฮะ ก็จะหมุนไปด้วย แล้วก็เป็นร่องไปด้วยเนาะ ข้างล่างเนี่ยนะครับผม ร่องแล้วก็กลบนะ FC เยอะอยู่นะครับ 10 ไร่นะฮะ รถแป๊บเดียวนะ FC นะครับ โอเคเนาะ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการปลูกอ้อยโดยทุกวันนี้นะครับ ใช้เครื่องจักรนะครับ คนนะครับไม่ต้องนะ FC เพราะว่าประหยัดนะครับ งบได้เนาะนะ FC โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยกับช่องทัพภูชาแนลครับ